สวัสดีสวัสดีครับมื้อนี้ครับ ครับ ใส่
บ่แม่นเว้ย
หัวมือหัวมือพระอาจารย์มาบ้านน้องสายันครับสิผูก
นี่ละไปบ่ไกลดอกแค่ๆนี้
สิ สิผูกเสี่ยวกันครับวนสามรอบแล้ว วนสามรอบแล้วยังบ่ทันเห็นอยู่
บ่คืนรอบสี่รอบห้า
อ่าสัปเหร่อสิมาส่วนน้องสายันไปหาเผาผีครับ บ่ต้องมาเฮ็ดดอกรถอัดเฟียง
นี่ว่าทางหน้านี่ว่าบ้านมันเป็นร้านค้าเด้ทางหน้าเด้
แม่นบ่ โอ้มึงแฟนพันธุ์แท้น้องสายันเลยตัว
นี่อยู่นี่นี่ล่ะมองนี่ล่ะ
อืม
มั้งเดาเอา
หน้าบ้าน
ไปเบิ่งคลิปเขาผ่านๆเรื่อยๆดอกว่า
กูเลยบ่เคยเบิ่งเลยเพีย จักผู้ใดจะเป็นผู้ใด
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะมองนี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่นบ่ นั่นเด้เฮ็ดอยู่
โอ้ยนี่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 เอา นี่ครับน้องสายันเออมาแล้ว
บ่บ่มีคนอยู่เว้ย
เอ้า ไปไสแล้วบัดนี้
บ่แม่นช่อง YouTube บ่มีคนอยู่นะ
เออดี ไปอาจารย์
ไปวะข้อยบ่รู้จักเขาเนาะจ้ะ
วิ่งหมูตัว ไปลงไป
ไป ไปวะเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาซื้อเศษเหล็กครับขายไหม
เดี๋ยวนี้เขาตาสั่งไปให้แล้ว
เออ
เอาเอาช่างเลยช่างเลย
ไป กิโลเท่าไหร่
กิโลสิบขีด โอ้
ตัวเท่ากันไหมนี่
ไหนไอ้
<laughs> สูสีกัน
มงคลฟาร์มนะมงคลฟาร์ม
ไปบ้านแล้วครับ
พี่จะมาขอแบบนี้หวงไหมนี่
ครับดูเลยครับ
อาจารย์ไปกอบเลยตลับเมตรวัด
โอ้ยบอกตอกตอกเอา
ยกใส่เมื่อวานผมดูไป สูงไปนิดหนึ่ง
เออพี่ก็ดูในคลิปพี่ว่ามันสูงนะ
ครับ
มันจะดีแล้วมันสูงอย่างงี้
ผมว่ามันก็ไม่เป็น
ยิ่งยิ่งสูงยิ่งโยกนะใช่ไหมล่ะ ยิ่งฐานมันยิ่งสูงนะ เราน่าจะยืนเฟรมล่างเลยนะ
มันกะไม่ค่อยได้
เพราะว่ามันหมุน มันหมุนใช่ไหมล่ะมันโยกพี่กลัวฐานมันไม่แน่นอะ เราน่าจะเอาฐานล่างเลย เฮ้ยอะไรเต็มแล้วนะ ทำไมไม่เต็มไว้ก่อน กัน แบบว่ามันได้ส่งค่อยแต้มเต็มนะ ต้องถามสัปเหร่อเขาชอบไล่เต็มแล้วก็เลาะ
<laughs> เหมือนกันแล้วนี่ก็เหมือนกัน
เดี๋ยว
ฮ้อนได้อยู่
หมดไปเท่าไหร่แล้วนี่
สามแสนกว่าเกือบสี่
โอ้ ห้องห้องซ่อมหมดเท่าไหร่แล้ว
ซ่อมไม่แพงพี่ กี่บาทไม่เสียนี่ เฟืองตัวละพันพันพันสาม แล้วก็ซีลอีกหกหกร้อย
นิวฮอลแลนด์เครื่องอัดเราเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เครื่องอัดเราเท่าไหร่
แสนหกครับ
อู้ บ่ไปเอาน้ำอยู่ร้านประเสริฐเนาะ
<laughs>
แสนถ้วนๆเขาก็จะขายอยู่
เขานอกตัวนั้นเขานอกเลยเนาะ
เนาะ
หืม
เราไม่เอาแมสซี่ขึ้นเลยเหรอ
เอซี่
ของแท้เลยน่ะ
เพจนะ
แพงก็จริงมันรถเราจะได้จบไง เผื่อเราอยากขายต่อไงมันจะได้ตามตลาดไปเลยนะ อี ถึกตำหน้าอาจารย์
ดีดีครับดี
ก๊อป ก๊อปได้เลยวะ
บ่รู้ดอกก๊อปได้บ่ได้
แต่ ผมว่าถ้าเกิดมีเครื่องยกลงผมก็ว่าจะ ตัดออกอยู่แต่ว่าที่ยกขึ้นนะ
เอาลอกละ
ไม่มีขาเราอีก
นี่เนาะ พี่กลัวมันโยกน่ะ
ได้อยู่ดอก
ถูกไหมล่ะ
ค้ำแหม
เอามึงอย่าลืมว่านี่ตัวนี้มันเป็นตัวซี่ด้วยนี่เห็นบ่ล่ะ
อ่า
มันไม่ได้คำฐานตัวนี้แล้วก็ตัวนี้น่ะใช่ไหมล่ะ ถ้าวิ่งเต็มระดับนี้นะ บ่ติดติดโซ่บ่นี่บ่ติดดอก
นั่นดิตัวหลังแหม
ใส่
นั่นดิ ก็สวยนั่นดิ
นั่นนะ
อืมนี่ทางทางข้างหัวเจ้า
ตัวนี้นะ บ่ติดดอก
มันก็ต้องอยู่ระดับนี้ถ้าเราเราต่ำมันก็เฮ็ดบ่ได้แม่นบ่ถ้าสิเอาหน้าสองมาก็กระเทือนอีก
นี่
ถูกต้องแล้วมันสูงแล้วมันนี่ซื่อๆนี่ถ้าอยู่ตัวนี้มาอยู่นี่เลยบ่สูงพอดีเป๊ะ
เออ
ถูกต้องบ่
แล้วเอาเพจลองทำไม
เฮ้ยมันนิ่มอะ
อ๋ออันนี้เป็นแผ่นอันนี้ใช่ไหม
ครับ
แผ่นเกษตร มันสูงนำแผ่นนั่นแหละ ถ้าไม่ใส่แผ่นนั้นพอดีจะดูสวยเป๊ะ
อืม
ข้อยเดานะ มันจะดูแบบพอดีนะ
เพราะว่าต้นนี้มันก็เป็นยางเนาะเป็นรอยยางแล่นห้อง ลองดู
สไตล์เราแหละเนาะเหมือนที่เราชอบ
ได้ไปดูแบบคันนั้นไหมล่ะ
ข้างในพี่
คันของไอ้น้องเจนอ่ะ คันที่มาแถวนี้นะ
จานเบียร์เหรอ
อ๋อไปดูอยู่ครับ
ดูตำแหน่ง
ไปดูแป๊บ
ไหนรถเกี่ยวเราอยู่ไหน
ๆอยู่ข้างหลังครับ
ขายรถยังไงขายรถแมวรถไปนี่แน่นอนมากเลย เราจะเอาอะไรขับนี่เอามอเตอร์ไหม
เอายิงเพลาเอาเลยครับ
ไม่เอามอเตอร์เหรอ
มอเตอร์ก็งบประมาณหมดเยอะ
นี่ขายรถได้ตั้งเยอะ
ก็ต้องประหยัด
หื
ให้งบประหยัด
พี่แต่เขาเอามอเตอร์นะมันแรงดี
กับมอเตอร์เราไม่ต้องไล่รอบเรา
ถูกไหม
ครับนั่นแหละมันก็ง่าย
แล้วก็สั่งได้จะเอาเร็วช้า
ครับสั่งได้จะเอาช้าเอาเร็ว
นั่นแหละ
ได้เลย
มอเตอร์มันก็ไม่แพงชุดเท่าไหร่ ชุดละสองหมื่นเขาขายตอนนี้เขานอกอะ
ครับ
เอาดีกว่ามาไล่ไล่เผาไล่อะไรอันนั้นเราไม่ต้องมาลูกเตะใช่ไหมล่ะ
<chuckles> ครับ
เราก็สั่งน้ำมันยิงมาเลย
นั่นมันง่ายกว่า
เก่านอกเยอะแยะ
มีคนเขาขายอยู่ทั้งแม่ปั๊มทั้งมอเตอร์ขายให้หมื่นสองเอง
กลัวมันไม่จบนะ
ครับ
เราไปเอาเก่านอกดีกว่าใช่ไหมล่ะ
นั่น
ถ้าเกิดมันไม่จบเราไปเจอบล็อกชุดหนึ่งเป็นหมื่นเลยนะ
ครับ
ไม่ไหมล่ะ
นั่น
ยี่สิบสองอ่ะมอเตอร์ได้กินยี่สิบสองกับปั๊มชุดละสองหมื่นเขาลงขาย
ซื้อกูเก่าพันแน่นอนบ่จบอยู่
อืมนี่ทำของถูก
เกี่ยวแรกเกี่ยวสุดท้ายเกี่ยวบ่ได้ซ้ำ
เห็นไหมนะ ไม่ถึงร้อยไร่เลย
ครับ
ใบงามอยู่ปะ คือใบใหม่เถอะวะ
ครับ
โซ่ได้ไหม
โซ่ก็พอใช้ได้
แต่มันบางหมดแล้วเนาะ
ครับ
แก้มันไปหมดแล้วนะ แต่ใบน่ะอู้มักใบว่ะ
ขายไหมใบมันไม่ขายหรอก
<chuckles>
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาใบของพี่มาแลกไปของเราสวยเหมือนกันหมดเลย
ผมขาดแต่ลูกเลอะๆเลยพี่ <chuckles> ยังเลยครับ
เอายังไม่ได้บ่ นอ ไม่ไปเอาที่บ้านเด้อ
ครับ
เห็น เอฟ ซี บอกนึกว่าเขาพูดเล่นเนาะนึกว่าได้แล้วของพี่เกือบสิบลูกหลุด
<chuckles> ครับพอดีเลย
เกี่ยวไม่ถึงสี่ร้อยไร่หรือมั้ง สวยครับ
ตู้มันต้องเก็บอีกเยอะอยู่
ฮะ
ตู้ต้องเก็บอีกเยอะเลย
ตู้นี้นะ
ครับตู้ทำพวกคืน
ไปซื้อเก่านอกมาหรือต่อมือมา
ซื้อต่อมือครับแต่ว่าเขาก็ซื้อ เตานอกมาเหมือนกันครับ เราก็เลยไปซื้อต่อเข้ามา
อู้ตังเหลือตั้งเยอะพี่ว่าน่าจะเล่นแบบสดๆไปเลยให้มันจบไปเลยนะ เล่นอะไรตลาดเผื่อ เผื่อเราไม่ชอบเราอยากเปลี่ยน
เห็น
เราขายหลักล้านได้นะ
คนนั้นก็เห็นบ่
อืม
มันขายบ่ได้จักเที่ยอยู่เนาะ
อืม
คันคูโบต้านะ
ใช่
คูโบต้า
เลี้ยวยางของเรือ
อืม เสียดายเหรอ เสียดายช่วงล่างเราเน่ะ ให้พี่ไปดูคันนั้นคันแดงอ่ะ
แดง
คันแดงแถวบ้านพี่น่ะ มันเอาไม่ได้เลยน่ะ
ช่วงล่าง
สลักโซ่มันไปหมดเลยนะวิ่งไม่ถึงอาทิตย์เลย ก็คือช่วงล่างมันไม่ได้ศูนย์น่ะ
อ๋อไม่ได้ศูนย์
นั่นแหละ roller หู roller นี่หายหมดเลยนะแค่อาทิตย์เดียวนะ
ครับ
พี่เลยว่าช่วงล่างมันต้องเป๊ะนะไม่เป๊ะมันกินเราหมดนะ
ครับกิน
ถ้าศูนย์มันไม่ได้คือจบของพี่ที่ตัดทิ้งก็มันกินโซ่ข้างข้างซ้ายข้างเดียวข้างขวาเป็นไรนี่ตัดทิ้งเลย อู้โซ่ชุดละห้าหมื่นเนาะ
ครับ
ได้ไม่ถึงพันไร่มันกินหมดแล้วล่ะข้างเดียวข้างเดียว
ครับ อืม
หู roller เนี่ย
กินหมด
บางทีโซ่ขบอีก
<chuckles>
ขนาดล้อนำใหม่ ก็เหมือนเดิม
ซองหลวมหรือเปล่า
อือ
ซองก็หลวมหรือหรือไม่ตรง
นั่นแหละมัน
อันนี้ต้องทำใหม่เหมือนกันนี่
อืมเฟรมพี่สวยกว่านี้อีกพี่ตัดทิ้งอ่ะ
ครับ
มันไม่ผุไม่อะไรเลยนะแต่ว่ามันศูนย์มันไม่ได้นะ
อืม
ก็เลยติดนี่อีกเลย
อันนี้ต้องตั้งศูนย์ใหม่
ตั้งเอาให้มันได้เนอะถ้าไม่ได้ก็คือจบนะ
ครับ
พวกนี้ยิ่งจะวิ่งดินแห้งเนาะ
ครับดินแห้ง
ยิ่งเกษตรเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว ขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างใช่ไหมล่ะ มันกิน
<laughs>
ของเพื่อนยังปีเดียวยังไปตัดใหม่เลย
ครับกินซ้ายกินขวาเลย
ใช่มันกินแก้มดูมันกิน แต่ตัวนี้ไม่ค่อยกินเท่าไหร่อ้วบเหลือว่ะตั้งนี่ว่ะ
กินเหมือนกัน
แต่ข้างนั้นไม่เท่าไหร่ โอ้เนาะเกษตรมันอันนี้
แต่แต่มันหลวมแรงเลยนะพี่ตา
โซ่ไม่ดีนะ
ไอตอนเรานำถอดมานี่หลวมเลย
เปลี่ยนกับพี่ไหม
ถอดโซ่นี่หลุดรอง
เปลี่ยนกับพี่ไหม เอาพี่โซ่ดีโซ่สวยกว่านี้อีกเอาเปลี่ยนกันเลย พี่อยากได้ใบมัน
พอ
ของพี่ของพี่ก็ใบสวยนะปีนี้ซื้อใหม่ตั้งสิบห้าใบ แล้วปีก่อนซื้ออีก ยี่สิบกว่า แต่มันก็คละกันนะ
อืม
แต่โซ่พี่ถ้าเอามาอัดฟางได้เลย ไม่ ไม่ถึงแปดร้อยไร่น่ะ
อืม
โซ่น่ะ ซื้อมาคู่ละสี่หมื่น ตัวนี้ก็สวย ชอบใบมันแต่ว่านี่มันไม่ได้ กี่
ใบนี้มันเจ็ดสิบห้าเซนตัวนี้
เจ็ดสิบห้านะ กำไม่เอาหรอก <laughs> แปดสิบ
มันไม่แตก
อืมก็พี่แปดสิบ แต่ใบมันสวยดี แสนหนึ่งนะ
ครับ
โอ้ ได้ใบแบบนี้ก็คุ้มแล้วเนาะ
<laughs>
พี่เสียดายแต่เฟรมถ้าได้เฟรมดีเนี่ย
ครับ อันนี้ถ้าตอนยังไม่ได้พ่นสีก็ดูไม่ได้เลย
อืม อันนี้เราปะบ่ พวกนี้ ส่วนมากมันจะแตกโคนนี่นี่
ครับ มันเป็นน้ำเข้าเลย
ใช่ถ้าน้ำเข้าก็จบนี่อุดที่ดีด้วยแถวนี้นี่ ทำขายเลย
เนี่ยชุดนี้มันสูง
เราจะนั่งตรงไหนนี่
นั่งฝั่งนี้เลยครับ
ไม่นั่งบนนี้บ่
<laughs> ผมว่านั่งฝั่งนี้ดีกว่า
นั่งนั่ง ถ้าบนนี้ขึ้นลงขึ้นลง อุ้ย ดีบ่ตรงนี้เกะกะไหม จะทำรองข้าวไหมนี่
ทำอยู่ครับ
เออทำเลยเผื่อได้ข้าวอีก เราจะได้ไป รีวิวเลยรถใครเกี่ยวข้าวเลยเยอะนี่ข้าวร่วงข้าวติดดาก
ถ้าจะเดินรถเจ้าของ
อืม รถเราขายไปแล้วเรารอดตัวไป ตรงนี้จะค้ำไหมนี่ ด้านหน้านี่
เดี๋ยวหาจุดค้ำอยู่
นั่นเนี่ยไม่อยู่นะนี่ มันยื่นมาเยอะเกิน เราจะไม่ได้วิ่งเอ็นมานี่บ่ วิ่งเอ็นมานี่มารับตัวนี้เนี่ยงี้ไม่อยู่นะหักเลย
ยืนดูอยู่เมื่อเช้าจะเข้า
อืม น่าจะวิ่งเอ็นตัวนี้มานะ
ครับ
วิ่งวิ่งมานี่แล้วก็รับนี่ ไม่งั้นก็ ยิงยิงเฉียงมานี่มาใส่กลางเลยยิงเฉียงมานี่ ยิงแบบเฉียงเฉียงค้ำค้ำล่างแต่ต้องดูระยะ ไอ้นี้ด้วยใบแท็ก
ไปเถอะ
ผู้อะไรก็ขายได้เยอะแล้วเนี่ย อาจารย์อยากได้ยังนี่มึงนี่มึงว่าปากข้อเลยนี่ไปใส่รถมึง
ผมซื้อแล้ว
ฮะขายได้ยัง
ครับขาย
ได้เท่าไหร่
กับไอ้ที่รอบบนขายหมื่นหก
หมื่นหก <laughs> เอาให้สัปเหร่อไว้เอาตัวนี้นี่ได้ช็อตเด็ดเลย มึงดากเลี้ยงเลยเหรอมึงหรือ แสน โอ้ซ้ำขอได้เลยอะไรไปอะไรมาเนาะ แสนกว่า ขายได้กี่หมื่นแล้วนี่อะไรมันนะ
ได้ ได้หมื่น สี่หมื่นได้ขายไม่ค่อยแพง
ขายเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่นกว่า ก็ได้ค่าเหล็กแล้วนี่เนาะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นหูลากอะตัวเก่ามันไปไหนตัวนั้นบอก
ครับ
เราไม่เอาตัวเก่ามาใส่เลยเหรอมันเป็นยังไง
เหล็กนั่นน่ะ ยกไม่ไหวเอง
เหล็กกล่องบอก
ครับเป็น
มันเป็นเหล็กลากตัวนี้
หนักมากหนัก หนักมากเลย
มันเป็นทั้งคานทั้งอะไร
เหรอ อังคารด้วยกัน
เล่นปั๊มเลยไม่ไม่จบหรอก พี่เห็นเพลามันต่อยาวแล้วมันกิน เอามาเตอร์มอเตอร์มาใส่นี่ ครับ มอเตอร์ขึ้นนี่ ขายปากคอก็ได้แล้วมอเตอร์กับปั๊ม จะได้ง่าย
แต่นั่นเก่านอกนะพี่เขาขายหมื่นสอง
ใช่บ่
ครับ
ถ้าเก่านอกเอาเลย
เก่านอก แกให้แกให้เป็นหมื่นครับอะ แถวนอกของ
ได้กินบ่หรืออะไร
ครับไดกินเบอร์ยี่สิบสองมอเตอร์ก็ไดกิน
อืมก็น่าเอานะ
ครับ
เอาได้
อืม
เราลองไล่ดูดีๆเด้อตุ๊กตาเท่าไหร่เพลาไปเท่าไหร่วิ่งมานี่ใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วก็สายพานขึ้นมานี่
นั่นครับเรา
แล้วก็ยอย
ครับ
พี่คันนั้นมันกินเพราะว่าเพลายิ่งยาวมันกิน
อืม
ถ้าถ้าตุ๊กตามัน มันตำแหน่งมันไม่ได้ศูนย์ก็เหมือนมันจะขัดมันจะงัดเพลาให้เพลาขาดเลยนะ
ครับครับครับ
ของพี่มันเพลาตะแกรงอ่ะเพลาตะแกรงน่ะมันมีตุ๊กตาสี่ตัวเรียงกันน่ะ
ครับ
แล้วตัวกลางน่ะมันไม่ได้ศูนย์กดไปประมาณมิลหนึ่งน่ะ
ครับ
ขาดขาดเชื่อมไปก็ขาดเชื่อมไปถอดตุ๊กตาตัวนั้นทิ้งหายเลยไม่เป็นไร
อ่า ครับ
ยิ่งต่อมันยิ่งกดหัก
ต่อเยอะยิ่งแต่กด
ใช่
ศูนย์เราตั้งไม่ค่อยได้ตรง
เอามอเตอร์มันวิ่งนี่เป็นยอยตัวเดียวใช่ไหมล่ะ
ครับตรงนี้เลย
เพลาขึ้นมาแค่นี้เอง จบ อ่ะทีเดียวมันจบเลยรถตัวเอง อาจารย์อ่านกินแล้วครับ ลงแรงเข้าไปลือเลยเว้ย อาจารย์อยากไถนาอยู่ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งต่อครับ